หิวมากหิวมากตื่นขึ้นมาก็หิวเลย หิวมากหิวไม้ หิวมากหิวไม้เลย หิวหิวหิวเดี๋ยวพ่อเอาให้อีกใจเย็นๆใจเย็นๆ กินช้าๆลูกกินช้าๆ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นกินแล้วครับกินข้าวแล้วครับ <laughs> ปกติจะใส่ถาดบางๆไง แต่รู้สึกว่าเขาหิวมากไงก็เลย ใส่อันนี้เลย กระบะอันนี้เลยกระบะไอ้ขนม อันนี้เลยเนี่ยนะครับนะ ขนมปังนะ อิมพีเรียนไม่ใช่อาร์เซนอล อิมพีเรียนนะ อร่อยไหมลูกกินเยอะๆกินเยอะๆลูกกินเยอะๆเดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่เดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่กินเยอะๆ ไก่เบิดไปวะ กินเยอะอยู่นะ กินเยอะอยู่นะเนี่ยให้ตั้งไปตั้งเยอะกินเยอะอยู่ โอ้โห อ่ะอุ้ยเดี๋ยวให้อีกให้เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีกลูกเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก หิวมากหิวมาก หิวมากหิวไม่ โอ้ยดีใจแล้วดีใจแล้ว ดีใจแล้วกินข้าวได้แล้วกินอาหารได้แล้ว โอ้ฟื้นตัวเร็วมากเลยได้แบรนด์ไปได้แบรนด์เลยลูกได้แบรนด์กับอะไรนะ อะไรอะไรแฟบฟอร์ดฟอร์ดไม่รู้พ่อจำไม่ได้แล้ว นะ เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวให้อีกมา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 เดี๋ยวพ่อเอาให้อีกอุ้ยหมดจริงๆอ่ะ เยอะมาก แป๊บนึง เอามาเพิ่มครับเอามาเพิ่ม คุก เอาให้เพิ่ม โอ้กินเยอะมากเลย กินเยอะมากเมื่อกี้ติดคออ้วกอักอ้วกอักเลยเกือบไม่รอด กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ จะได้อ้วน ซื้อกรงมาครับกรงแบบพับได้กรงแบบประกอบได้ ซื้อกรงมาไว้ให้เขานะเดี๋ยวเอามุ้งมากางให้เขา ตอนกลางคืนก็ไม่จำเป็นต้องกางหรอกวะแต่ก็กางก็ดี เอาอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วติ อิ่มแล้วบ่ ฮะอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาไว้ลูก กินน้ำอ่ะกินเลยลูกกินเลยหนาวเหรอ หรือยังไงครับหนาวเหรอหรือยังไงมึงดูหัวเปื่อยเบิดพี่น้อง หัวเปื่อยเบิดค่อยๆรักษาไปพี่น้องให้มันอาการดีขึ้นบ่ให้มัน อย่าฟ้าวให้มันเจ็บมันเจ็บหลายมันสิบ่อยากให้จับบ่อยากให้บาย โอ้กินข้าวได้แล้วพี่น้องเอ้ยมีแห้งแล้วส่ำนี้ก็ได้ เฮ็ดจังไดบ้าหูนี่ หูนี่เอาผ้าเทปติดไว้บ่ เปิดไว้บ่ เปิดไว้ให้มันน้ำหนองมันออกบ่ มันจังสิ อันนี้แล้วกินน้ำ เขากินน้ำอยู่ อิ่มยังลูก อิ่มน้ำยัง น้ำอิ่มยัง เออ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอลูก เอาอีกไหม เอาน้ำอีกไหม เออ เอาน้ำอีกไหม อิ่มแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็เอาออกมา เออ อิ่มแล้วก็นอน โอ้ย อิ่มแล้วก็นอน อิ่มแล้วก็นอนครับ อิ่มแล้วก็นอน ห่มผ้า เดี๋ยวห่มผ้าก่อน อากาศเย็น อากาศเย็นนะลูกเนาะ นอนแล้วครับพี่น้อง นอนแล้ว ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้ว เดี๋ยวก็จั่งให้แบรนด์เขากินอีก จักหน่อยก็ลุกมาขี้ได้จักหน่อยนี่ ตอนกลางคืนก็ให้นอนข้างนอก เวลาเขาปวดขี้เขาจะได้เดินมาขี้ ไม่ได้ให้นอนกรงอย่างนี้นะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวก็ให้นอนข้างนอก ให้นอนข้างนอกสักพักหนึ่ง แต่ตอนกลางวันนี่เดี๋ยวให้นอน เดี๋ยวเอาผ้าเอามุ้งมา โอเคนะครับ สวัสดีครับ